สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกับนุกเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแล้วกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ และได้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์วันนี้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate ขับ 2 นะคะ ปี 2023 เกียร์ออโต้เลขไมล์70,000 โลนะคะ กับราคาเพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้น ใครตามหาสีแดงอยู่ คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ รอบที่แล้วคือมาไวไปไวมากๆนะคะ วันนี้ได้มาอีกหนึ่งคัน แล้วก็มีคันเดียวในร้านสำหรับสีแดงตอนนี้นะคะ เป็นสีหายากตัว rare item เลยนะคะ ใครที่สนใจรีบเลยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอน สนใจรถคันนี้ยังไงนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ส่วนรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมอย่างละเอียดในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวออปชันก่อนสำหรับตัว Ultimate เนี่ยออปชันก็มีมาให้ครบถ้วนแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ นี่เลยสเปคเดิมโรงงาน มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบ ป้ายทะเบียนนะคะอันนี้ต้องแจ้งก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพ run เลขใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้ และวันนี้นุกก็รีวิวในส่วนที่เป็นสภาพแรกเข้า ยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียด แล้วก็ทำสปาตัวรถ วันนี้พาให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ สภาพแรกเข้าเลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้จะเป็นแม็กอัลลอยสเปคเดิมโรงงานขอบ 20 นะคะ ใครเน้นเดิมๆตัดคันนี้ได้เลยนะคะแม็กขอบ 20 ยางปี 2023 นะคะ สเปคเดียวกับตัวรถ ในส่วนของบันไดข้าง ของเดิมแท้ศูนย์นะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมสวย กระจกข้างรุ่นนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าสีแดงตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดด้านบนมีมาให้ครบถ้วน เป็นระบบ push start smart entry กุญแจ keyless เบ้ามือจับเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในสวยมากๆ ตัวเบาะเนี่ยรุ่นนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้า เบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ เป็นเบาะ Coolmax นั่งสบายนุ่มๆเลยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะมี cruise control ด้วยพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีถลอกนะคะ เดี๋ยวนุกเปิดให้ดูเลขไมล์นะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Engine Start ได้เลย กุญแจนะคะกุญแจเป็น keyless แบบนี้ นี่กุญแจ keyless แบบนี้นะคะ โอ้คันนี้สภาพดีมาก เดี๋ยวนุกให้ดูเลขไมล์ 73,895 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ รุ่นนี้หน้าจอทัชสกรีนจอเดิมแท้โรงงาน ยังไม่ได้แกะฟิล์มเลย นะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่นต่างๆได้หมดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็คันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะกล้องถอยติดรถนะคะมีมาให้ครบเดี๋ยวหนูเข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่เลย ชัดแจ๋วนะคะใช้งานได้ปกติแล้วก็แอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะเป็นแอร์ dual zone ซ้ายขวาปรับแยกอิสระได้เลยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้คันนี้เป็นตัวขับ2นะคะแล้วก็ในส่วนของระบบนะคะมี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะออปชันของตัวรถก็มีมาครบปกติเลยคอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมไม่มีช้ำนะคะ นี่ สภาพดีมากๆนะคะเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพดีพร้อมใช้เลย สนใจแวะมาดูรถได้นะคะใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาลอง test ลองนั่งลองขับได้เลย ให้ดูโครงสร้างกัน โครงสร้างตัวรถนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีแกะนะคะในส่วนของ สติกเกอร์มอก.โรงงานมีมาให้ครบถ้วนนะคะแผงประตูนะคะตัวรถใหม่เอี่ยมเนี้ยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีระบบ เซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะเมคอัพเรียงสวยตรงไปแบบนี้นะคะโหใครชอบสีแดงนะจัดคันนี้ได้เลยนะคะใหม่เอี่ยมเนี้ยบทุกจุดนะคะมีในส่วนของพรม diamond cut มาด้วย เบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำเลยนะคะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งแบรนด์เจ้าตลาดนะคะ Isuzu Mu-X ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ 1.9 Ultimate จะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของตัว Ultimate เลยนะคะ ท็อปสุดในรุ่น 1.9 นะคะสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงนำโชคนะคะ สัญลักษณ์โลโก้นะคะ Isuzu Mu-X ด้านหลังมาให้ครบถ้วนเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะมีมาครบอุปกรณ์ติดรถเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนนะคะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมสวยแบบนี้เลย ใครชอบใครถูกใจนะคะแวะมาดูรถได้เลยใครกลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยเพราะว่าสเปคนี้อย่างที่บอกไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสีแดงสีสวยๆแบบนี้แต่ใครใจรักสีแดงจัดได้เลยมีพรม diamond cut เข้ากับตัวรถมากๆนะคะให้ลูกค้ามาด้วยรอบคัน นี่ โหสภาพดีมากแอร์เย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนนะคะ โครงสร้างมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ ตัวโช้คนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะประวัติเช็คศูนย์ได้เรามีการตรวจเช็คสภาพตัวรถจากบริษัทกลางถึง274รายการนะคะได้รถเกรด A ผ่านมาตรฐานนะคะได้รถ5ดาวแน่นอนนะคะมีใบ cer ใบการันตีใบตรวจรถให้ด้วยนะคะช่วงล่างดีขับดีนุ่มนวลแน่นอนเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่ สีเดิมๆสม่ำเสมอกันทั้งคันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ สภาพดีมากขนาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะคะ คันนี้คือใหม่เอี่ยมมากๆนะคะช่วงนี้นุกจะรีวิวรถเยอะนิดนึงนะคะในส่วนของรถเข้าใหม่เพราะว่าเราเติมสต็อกมาเยอะสำหรับเดือนนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนได้เลยนะคะเผื่อเจอรถคันที่ชอบคันที่ถูกใจนะคะจะได้ติดต่อกันได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะช่องนี้นะอัปเดตรถสวยทุกวันแน่นอนนะคะรถเข้าใหม่เรื่อยๆเลยแต่ถ้าเป็นตัว rare item อย่างเช่นคันนี้สีแดงนะคะนานๆจะเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสีหายากนะคะ ปกติที่เข้ามาเยอะๆหน่อยก็จะเป็นสีบอลสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะบอลขาวดำประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษอย่างเช่นสีแดงอย่างเงี้ย จะนานๆจะเข้ามานะคะจะหายากนิดนึงใครที่กำลังมองหาอยู่และกำลังตัดสินใจนะคะรีบเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate ขับ 2 ปี 2023 เกียร์ออโต้ 989,000 บาทใครสนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูต่อสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะเครื่องยนต์ DDI นะคะ150 แรงม้าดีเซลนะคะ4สูบ อัตราการเร่งดีแล้วก็รุ่นนี้ถ้าเป็น 1.9 จะเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะจริงๆก็ใช้งานได้ปกติออกตัวดีปกตินะคะขับขี่คล่องตัวเน้นความประหยัดจัดคันนี้ได้เลยนะคะเครื่องสวยเดิมแท้จากโรงงานนะคะเราไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเน้นรถสวยเน้นรถเดิมนะคะ ใช้งานได้ยาวเลยเพราะว่าเป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะให้ดูโครงสร้างกันนิดหนึ่ง คันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมแท้สนิทน็อตไม่มีแกะเลยตัวแก้มน็อตไม่มีขยับนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยเบรก ABS มาครบถ้วนคานหน้าเดิมตรงนะคะไม่มีคดไม่มีงอนะคะตัวสติกเกอร์จากโรงงานมาครบชัดเจนจุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะเพจรถอยู่ครบระบุเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะปีผลิตทุกอย่างนะคะ ตรงเล่มตรงปกนะคะรถทุกคันเราจะเช็คมาหมดแล้วนะคะรถเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเล่มทะเบียนมีพร้อมโอนไม่มีเล่มชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาได้เลยนะคะเครื่องสวยเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะ นี่ ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะนะคะแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะเลย สภาพดีพร้อมใช้งานนะคันนี้ 989,000 บาทกับรถปี 2023 นะคะและนี่ก็คือ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate นะคะขับ 2 นะคะกับราคาเพียงแค่ 989,000 บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะของเราเป็น dealer ใหญ่มีธนาคารและลิสซิ่งรองรับทุกสถาบันการเงินนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหน ไม่ต้องกังวลเลยการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวให้นุกดูแลนะคะ ดูแลกันเต็มที่ทุกเคสแน่นอน ไม่ว่าลูกค้าจะดาวน์น้อยดาวน์เยอะนุกดูแลเต็มที่ทุกเคสแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะเบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับรถคันนี้นะคะ การันตีได้รถสวยพร้อมใช้ไปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตรวจเช็คสภาพตัวรถทำสปาตัวรถให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เช็คระบบเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งาน ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อยอดได้เลย ยาวๆคุ้มๆนะคะ ได้รถสวยเหมือนใหม่ไปใช้งานในวันรับรถแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาใครกลัวไม่ทันจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ